สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามา Review GED กันอีกแล้วค่ะ โอเค ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ เตรียมตัวกันไปถึงไหนแล้วอ่ะวันนี้เรามีข้อสอบนะคะที่น่าสนใจอยู่นะคะ ที่พี่หญิงจะมารีวิวให้นะคะ เริ่มต้นเรามาเริ่มด้วยวิชาแรกก่อนก่อนเลยละกันค่ะ เอาเป็นวิชาโซเชียลก่อนนะคะ โซเชียลพี่หญิงมี keyword หนึ่งคำค่ะ ที่ถ้าน้องๆเจอแล้วต้องตอบ choice นี้เท่านั้นอ่าเรามาลองดูกันค่ะ keyword ตัวนี้ค่ะ ก็คือฟิเดริกค่ะฟิเดริกนี้นะคะคือเป็นชื่อของคนคนหนึ่งซึ่งคือพี่หญิงไม่แน่ใจว่าคือประมาณแบบเขาเป็นสสหรือเป็นประมาณแบบนักเรียกร้องสิทธิมนุษยชนค่ะ ซึ่งคนนี้คนนี้ค่ะ คุณที่ชื่อฟิเดริกเนี่ยค่ะเขาเป็นผู้ชายผิวสีนะคะ แล้วคือเขาต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิมนุษยชนให้กับคนผิวสีดำซึ่งเขาอะเป็นคนผิวสีดำอยู่แล้วแหละ แล้วเขารู้สึกว่าตอนนั้นนะคะช่วงนั้นนะคะคืออ่าไม่คนผิวสีดำอะค่ะไม่มีความเท่าเทียมกันในสังคมกับคนผิวสีขาว เขาต้องการเรียกร้องให้คนผิวสีดำได้ใช้ระบบสาธารณูปโภค ระบบการศึกษาเท่าเทียมกับคนผิวสีขาวนะคะ คราวนี้เขาก็เลยถามว่า choice ไหนนะคะที่พูดถึงคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆเจอ choice นี้ค่ะนะคะ Freedom African American นะคะ choice นี้นะคะ ตอบได้เลยค่ะ ถ้าน้องๆเจอ keyword คำว่า Frederick นะคะ ให้ตอบ choice นี้ได้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ต่อไปรวดเร็วมาก เรามาดูต่อวิชาต่อไปค่ะ เอาเป็นวิชา Science ก่อนแล้วกันค่ะ Science นะคะ มีอยู่ข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้ง่ายมากเลย แล้วก็เนื้อเรื่องนะคะ อ่านไม่ยาวด้วยนะคะ เขาก็จะพูดถึงแบบถ้าเราแปลแล้วนะคะ แปลเป็นภาษาไทยเขาจะพูดถึงว่าสาเหตุอะไรหลักๆเลย ที่ทำให้สัตว์นะคะ เกิดการสูญพันธุ์กันอย่างรวดเร็วและก็ง่ายนะคะ ซึ่งแล้วก็จะมี choice ก็จะมี choice เยอะแยะเลย แต่ถ้าน้องๆเห็นน้องๆจะเห็น choice นี้ค่ะ คือ human action นะคะ ก็คือสาเหตุหลักๆ ก็คือเป็นมาจากการกระทำของมนุษย์นั่นเองที่ทำให้สัตว์เกิดการสูญพันธุ์นะคะ นี่คือสาเหตุหลักเลยค่ะอ่ะน้องๆก็จะสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันสูญพันธุ์เพราะว่ามนุษย์ได้ยังไง ก็อย่างเช่นเอาอย่างประเทศไทยเราเนาะพี่หญิงก็จะคิดถึงแบบกรณีที่คนแบบชอบแบบว่าแบบชอบเครื่องประดับแบบเอางาช้างมาประดับบ้านเรือนอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นเครื่องประดับภายในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ คือการที่แบบเราไปตัดงาช้างนะคะ มันก็เป็นการฆ่าช้างเป็นอีกอย่างอีกทางหนึ่งซึ่งช้างก็ตายถูกไหมคะเพราะช้างตายกว่าตัวตัวหนึ่งจะโตขึ้นมาได้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดเป็นว่าช้างอะค่ะ เกิดการสูญพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ ก็คือเกิดจากเนื้อมือมนุษย์นั่นเอง โอเคไหมคะ ง่ายไหมคะอ่ะต่อไปมาวิชาสุดท้ายแล้ว วิชา math เราพบว่าเราจะเจอคำคำหนึ่งที่น้องๆจะได้เจอคือ Intersection ค่ะนะคะสำหรับข้อนี้นะคะ พี่หญิงแค่ยกตัวอย่างตัวเลขแล้วก็กราฟนะคะ แต่วิธีการคิดนะคะ ก็จะคล้ายๆกับที่พี่หญิงอธิบายนั่นเองค่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าน้องๆอยากทำข้อสอบนี้ได้ เรามาฟังกันนะอ่า intersection ค่ะคำนี้แปลว่าจุดตัดของกราฟค่ะ ซึ่งถ้าเกิดจากการจุดตัดของกราฟนั่นหมายความว่าจะต้องมีกราฟมากกว่า สองกราฟใช่ไหมคะ มากกว่าหนึ่งกราฟแล้วกัน มากกว่าหนึ่งกราฟเป็นต้นไปอย่างเช่น หนูเห็นไหมคะ นี่คือแกน y นี่คือแกน x มีกราฟ A มีกราฟ B A กับ B ตัดกัน นี่คือจุดตัดค่ะ intersection เห็นไหมคะ จุดนี้คือจุด intersection นะคะ คือจุดตัดกราฟทั้งสองจุดนะคะอ๋อทั้งสองกราฟนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอข้อแบบนี้นะคะ อ่านโจทย์ดีๆ ว่าโจทย์ถามหาค่าของแกน x หรือค่าของแกน y ถ้าเขาถามหาค่าแกน x หนูอ่านจุดเลยค่ะ ลากจุดมาฟึบมาที่แกน x ตอบเลยคือ ห้า นะคะ แต่ถ้าเขาถามหาแกน y หนูก็ลากจากจุดกราฟเนี่ย จุดที่เขาตัด แล้วก็ลากมาที่กราฟแกน y แล้วอ่านค่าแกน y ค่ะ ตอบเลยคือ สาม แบบนี้ โอเคไหมคะ ทันไหมโอเค เราเรียบร้อยกันแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยรีวิวไป สาม วิชาเรียบร้อย ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนกันแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครเตรียมตัวที่จะสอบ ged นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนะคะ พยายามอย่าไปโดนฝนบ่อยๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามีคนไม่สบายบ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ โอเค เป็นห่วงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ คลิปเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย